คลาสสิก ยี่สิบแปด รุ่นนี้นะคะ เป็นกระเป๋าทรงหมอนที่ไม่เหมือนใคร รวมความน่ารักแล้วก็เท่ในใบเดียวเลยค่ะ ตัวนี้นะคะน่ารักมากๆ ด้วยความที่ลายปักเย็บของเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนช็อกโกแลตบาร์ค่ะ เวลาเราสะพายนะคะ เราจะให้อารมณ์เหมือนเราเนี่ยมีช็อกโกแลตติดตัวไปด้วยตลอดเวลาเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะมีการบุฟองน้ำเนี่ยนุ่มๆแบบเนี้ยทั้งใบเลย ทางด้านหน้า ด้านล่างแล้วก็ด้านหลังนะคะทุกคน ที่สำคัญนะเอาชอบมากๆรุ่นเนี้ยด้วยความที่เขานะคะเย็บฐานมาให้แข็งแรงมากๆลูกค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ลูกค้าใส่ของไปอ่ะกระเป๋าเขาจะไม่ยวบไม่ย้วยแน่นอน แล้วก็ตัวสายนะคะ จะมาเป็นแบบสายซูเฟร่นิ่มมากหนานุ่มบิดได้สบายไหล่แน่นอนค่ะ มีทั้งสายสั้นแล้วก็สายยาวเลยนะคะ ส่วนตัวสายยาวนะคะ ให้ความผสมผสานกันระหว่าง deluxe ไนลอนแล้วก็เป็นหนังวีแกนแบบนี้สามารถปรับสายได้ด้วย ดีไซน์คือเก๋แล้วก็สวยมากๆเลย พาไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีซิปหลักมาให้หนึ่งซิปแบบนี้เลย เปิดมานะคะ เราจะเจอกับช่องด้านในนี่กว้างมาก มีซิปซ่อนนะคะ ลูกค้า มีช่องใส่ลิปสติกให้บอกเลยว่าใบนี้ครบจบในใบเดียวแน่นอน มีซิปด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ ตัวซิปด้านหลังเนี่ยจะเป็นช่องนะคะ สามารถเสียบการ์ดเข้าไปได้แบบนี้เลยค่ะพี่ๆ แล้วก็ใครที่สนใจใบนี้นะคะ ขนาดความกว้างนะคะจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เซนหรือ เก้าจุดสี่ห้า นิ้ว และความลึก สิบจุดห้า เซนหรือ สี่จุดหนึ่ง นิ้ว ความสูงค่ะ สิบห้าจุดห้า เซนหรือ หกจุดหนึ่ง นิ้ว มีทั้งหมด ห้า สีให้เลือกด้วยกัน สีที่ถืออยู่นะคะจะเป็นสี Soft Brown ค่ะ และสีต่อไปจะเป็นสี Walnut Brown นะคะ โอ้โห ใบนี้สวยถูกใจสะพายแล้วขับผิวมากๆเลยค่ะ และแน่นอนสีนี้ไม่มีไม่ได้นั่นก็คือสี Black Ink นั่นเองค่ะ สีดำทั้งใบสวยมากๆเลยลูกค้า และสีถัดไป Brownish Green ค่ะ โอ้โห เขียวเหนียวซับอีกแล้วใบนี้ สวยมากๆเลยทุกคน สีนี้ถูกใจที่สุดค่ะ และสีสุดท้ายเป็นสี Dim Gray นั่นเองค่ะ สวยมากออกเป็นโทนเทาเข้มๆนะคะ ใบนี้ยังมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆมาให้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นแท็กนะคะ ห้อยแบบนี้ด้านข้างพร้อมกับโลโก้ฮาดารา สวยหรูดูแพงแบบนี้ในราคาจิบจิบ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นจ้ะ ที่สำคัญนะใบนี้น้ำหนักเบามากๆเลย สองร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้นเองค่ะ ขอสะพายแบบยาวให้ดูบ้างนะคะ สีนี้เป็นสี Walnut Gray ค่ะ พอเราสะพายแล้วเนี่ยเหมือนมีช็อกโกแลตแท่งโปรดติดตัวอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ